โอเค เรามาถึงเรื่องที่2นะเป็นเรื่องที่เราเรียกว่าเกิดอาการย้อนแย้งนิดหน่อยนะก็คือเรื่องของราคาที่ดินครับปัจจุบันนี้ราคาที่ดินโดยเฉพาะที่อยู่ติดพวกรถไฟฟ้านะก็คือพวกสายรถไฟฟ้า MRT BTS ทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่าราคาที่ดินเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นว่าง่ายๆก็คือราคาอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะในย่านธุรกิจ สำคัญสำคัญนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ราคาที่ดินในย่าน เขาเรียกว่า CBD ก็คือ Central Business District นะ มัน มีราคาพุ่งขึ้นครับกว่า 400% ในรอบ 10 ปี ขณะที่ซัพพลายที่ดินใหม่ๆเนี่ยแทบจะไม่มีนะก็แง่แหละเพราะว่ามันกระจุกตัวใช่ไหมทำให้โครงการระดับไฮเอนด์กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความต้องการสูงตามไปด้วยแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เรียกว่าห้องพักหรือว่าบ้านเนี่ยมันกลับขายได้ยากขึ้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้มาดูข้อมูลกันก่อนแล้วกันว่ามีบริเวณไหนบ้างที่ราคาที่ดินมันโหดๆบ้างก็ต้องบอกว่าถนนสารสินครับแสนสิริเนี่ยซื้อที่ดินที่แพงที่สุด ของประเทศไทยไปแล้วอยู่ที่ตารางวาละ 3.9 ล้านบาทนะเพื่อสร้างโครงการที่ชื่อว่าสารสินตรงข้ามสวนลุมพินีเป็นคอนโดระดับ billionaire แห่งไทยเลยนะก็เรียกว่าถ้าเทียบกับที่นิวยอร์กก็เซ็นทรัลพาร์คเลยเนาะทีนี้ส่วนต่อมาก็คือย่านรัชดาภิเษกสาทรสุขุมวิทนะแถวนั้นก็ตกตารางวาละ 1-2 ล้านบาทนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ New CBD แถว รัชดาภิเษกนะอันนั้นก็อยู่ใกล้พวก ห้างสำนักงานต่างๆรวมไปถึงMRT นะครับอันนี้ก็ราคาแพงไม่แพ้กันนะเหมือนสุขุมวิทสาทรเลยนะ ส่วน อีกส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ราคาที่ดินละแวกใหม่แพงมากขึ้นก็คือ รถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นเองนะก็ทำให้ ราคาที่ดินเฉลี่ยแถวแถว RCA เนี่ยปรับเพิ่มมากขึ้นจาก 300,000 บาทต่อตารางวาเนี่ยขึ้นเป็น 1-1.3 ล้านบาทต่อตารางวาอันนี้ก็สะท้อนถึงปัจจัยของ พื้นที่แล้วกันนะว่าพอมีรถไฟฟ้าสายสีส้มวิ่งผ่านเนี่ยมันก็ทำให้ราคาขึ้นไป ทีนี้ราคาที่ดินที่สูงขึ้นเนี่ยต้นทุนการพัฒนาก็สูงขึ้นตามนะทำให้ราคาขายต่อผู้บริโภคอ่ะมันก็สูงตามไปด้วยนะทำให้ ต้องบอกเลยครับว่ากระทบหนักต่อคนซื้อนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอนโดตามแนวรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกเนี่ย ช่วง บางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยมียอดขายสูงถึง 86% แต่ในทางกลับกันครับฝั่งตะวันออกช่วงศูนย์ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติโทษแห่งประเทศไทยเนี่ยไปถึงมีนบุรีเนี่ยกลับเริ่มเจอปัญหาก็คือ over supply นั่นเองนะก็ต้องบอกงี้ครับว่าบางจุดยังมีความต้องการสูงบางจุดเนี่ยสร้างไปแล้วถึงแม้ว่ารถไฟฟ้าจะวิ่งผ่านนะแต่คนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่สะดวกเท่ากับอยู่ในเมืองเพราะว่ามี facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะมันก็เลยทำให้ภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยต้องเจอปัจจัยหรือว่า เจอความท้าทายที่ค่อนข้างน่ากังวลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวหนี้ครัวเรือนที่สูงนะครับกำลังซื้อลดลงหรือหดตัวรวมไปถึงอัตราการปฏิเสธสินเชื่อนะที่ยังสูงอยู่ก็เรียกว่าวันนี้ใครไปขอสินเชื่อเนี่ยก็จะพบเลยครับว่าแบงค์เนี่ยไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อแล้วแล้วก็ โครงการไหนก็ตามที่มีมูลค่าต่ำกว่า3ล้านบาทเนี่ยก็จะเริ่ม เรียกว่าได้รับ การอนุมัติยากขึ้นเรื่อยๆนะก็สรุปแล้วครับถึงแม้ว่า รถไฟฟ้าสายต่างๆจะช่วยผลักดันให้มูลค่าที่ดินสูงขึ้น มันก็เลยส่งผลให้ราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยสูงตามไปด้วยแต่มันก็เจอ แรงกดดันครับจากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สินเชื่อที่ปล่อยได้ค่อนข้างยากครับทำให้ผู้ประกอบการเองก็ต้องปรับตัวครับคนที่จะซื้อก็ต้องปรับตัวใครที่ตอนนี้กำลังอยากจะซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือว่าวางแผนที่จะซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ย อาจจะต้องพิจารณารออีกเล็กน้อยนะ แต่ผมก็เห็นเขาเรียกว่าหลายๆโครงการที่สร้างไปเกือบเสร็จหรือสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มลดราคาแล้วเพราะเขาเป็นต้นทุนเก่าใช่ไหมเขาก็เริ่มลดราคามาสู้นะอาจจะเป็นจังหวะดีสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะรวมถึงคนที่ลงทุนในตลาดนี้ก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงว่าการจะขยายพอร์ตตัวเองเนี่ยจำเป็นหรือเปล่านะเพราะว่า ราคาตอนนี้อาจจะไม่คุ้มค่านะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะซื้อมาได้ค่าเช่าอาจจะไม่ได้อย่างที่เราหวังก็ได้นะเพื่อนๆคนไหนทำธุรกิจแบบนี้อยู่ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเราจะได้ ไปหาข้อมูลแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะโอเค
รายการนี้ก็เป็นราย
มาถึงข่าวรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ปิดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ